โอ้เอาแล้วครับทีเด็ดของงานครับ โอ้เกือบ <laughs> อีแตนซิ่งเมืองร้อยเอ็ดครับ วันนี้มาทำบุญ จอดรถเอาไว้ข้างเวที แต่ว่าทีมงานหกล้อนั่นเทดินเททรายอัดเอาไว้ ออกไม่ได้ครับ โอ้ช่างเอี๋ยวบรรลัยยนต์ครับ ขึ้นขับแทรกเตอร์คูโบต้า L3608 โอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาอีกเอาอีกขึ้นมาอีก โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ครับหน้าเวทีของ เทนออดิโอ101ทีเด็ดของงานนี้เกมได้ไงเนี่ยฮะโอ้ ให้เขามาดักหน้าได้ไม่ได้นะดิ เอายัง เอายัง อ้าวน่าจะได้แล้วครับ
มีคน
เดี๋ยว เจ้าซื้อยังก่อน
คือดูครับ
เสือดุก
ครับ
โอเค เสียดุกลุย โอ้ไปแล้วครับ โอ้ เอา ไปแล้ว สุดยอดครับนี่มาจอดรถตรงนี้ ทีมงาน เขามาเททรายดักหน้าออกไม่ได้ครับ โอ้สุดยอดเลยลูกพี่ ขึ้นอีกขึ้นอีก มาเลยขึ้นมาเลย โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เกี่ยวบรรลัยยนต์สุดยอดเลยลูกพี่ ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีก เอาขึ้นอีก <laughs> โอ้ เอาควายอีกรอบนึงขึ้นมาเลย
ขึ้นได้ไหม
<laughs> เจ้าของรถหัวใจจะวายแล้วมั้งเนี่ยเจอช่างเอี๋ยวเข้าไปเนี่ย
เจ้าของรถอยู่ไหน เจ้าของรถอยู่ไหนดูหน้าหน่อยดิ โอ้เจ้าของรถอยู่นู่นครับ
อาหารนี่ก็ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องที่ว่าได้รับประทานอาหารนะครับ ค่อย กินไปเรื่อยๆซะก่อนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ว
ตอนนี้นะ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับบรรลัยยนต์ครับ
น้องนักล่ำของเฮากำลัง้แต่งเวทีอยู่
โอ โอ้เอี่ยวบรรลัยยนต์อีกแล้วครับท่าน
กำลังรับประทานอาหารอยู่ น้องๆพวกนักเด่นนัก
<laughs>
แสดงของเฮากำลัง
เจ้าของอยู่ไหนล่ะเจ้าของมาดิ
กันวันนี้มีแต่สาวสวยๆนะครับ อาหารการอยู่พี่น้องให้ ประทานจอมไปใส่นอไปดูแลคนในเด้อ
รถไถซิ่ง
ดูแลคณะหมอลำใหม่นี้
แก๊งรถไถซิ่ง
นะครับ อันเพิ่นอยากการเกินหยังก็บอกกล่าวได้ นะครับ
เดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยสุดยอดไหมเนี่ยคนนี้
สุดยอดครับ
อยากให้เขาขับอีกไหม
คันเจองานในงานสู่ตีป้านี่ผมอยากจองตัวหมดแล้ว
โอ้
ยังแล้วไว้ รถฟังว่าเป็นยังของานแล้วไว้
โอ้ นี่พูดจากใจจริงนะ
แม่นครับเอาใจจริง
ไม่ได้กัดฟันพูดนะ
ครับคือผมใส่งานหมูใส่งานสี่อยู่แล้ว แม่นครับ
เบื้องหลังค่าเพิ่นก็ฮู้
กับเบิ่งแต่หน้าคนขับ
แม่นครับราคานี่เปลี่ยนประจำ
เอาดูราคาครับดูราคาสัตว์ไทยครับ
เปลี่ยนประจำสายลุย
สายลุยอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วงครับ
รถพังมาว่าคอยงานแล้ว
แม่นครับ
โอ้
แก้วแก้วแก้ว
ยาสีดามา
บ่มีไผ
ไปแล้วครับวันนี้ก็สนุกสนานกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
ผู้ใดดราม่าเดี๋ยวผมนั่งเก็บเอง
โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้พี่ ใจเย็นใจเย็นโอ้
เดี๋ยว
มัน ลวดเล็กๆอ่ะ
ช่างเอี๋ยวช่างเอี๋ยวขอตัวไปสับสามช่าหน่อย ไปสับสามช่าหน่อย
สามชาติลั่นหน่อย นะ
มาคันนี้เอามากล้องจะถือให้
ไร
ขอสามชาติเร็ว
เอาขึ้นสับเลยสับเลย
ก็ได้เสือบ่ยอมเรียกไปครับพี่
ขอเสือให้แน่
ไปโชว์สามชาติ
เลยเสือนี่นะเลยไปครับ
เดี๋ยว ช่างเหี่ยวจะโชว์นะครับ
เดี๋ยวมาโชว์มาชมมาฟังนะครับ สเต็ปการสับสามช่าของเอี๋ยวลั่นทุ่ง วันนี้สับให้พวงอะไรหักไปข้างหนึ่งเลยครับ รถเสียนุ รอลมก่อนแป๊บหนึ่ง เจ้าของอยู่นี่ครับมั่นใจแค่ไหนครับเสียนุ ผมก็ไม่มั่นใจหรอกครับแต่ผมอยากได้ครับ
อย่ายืนหน้ารถเด้อ เดี๋ยวจะเดี๋ยว
อย่างนี้เหรอเสียนุ
รอลมรอลม โอ้ล้มหมดเลยครับ <laughs> ล้มหมดเลย โอ้โหสุดยอด มีคันไหนแต่ดังดีๆอีกบ้างนี่
รถไถรถไถ
ฮะรถไถแต่ดังดีไหม
รถไถรถไถ
มีคันไหนบ้างคันไหนบ้าง
เจ้าของรถไถไหน
คันนั้นป่ะ ช่างเอียวช่างเอียว
คันพูดอีก
เขาปรับลมรอแล้วมา
ลมรอแล้ว
จะเอี้ยวจานไหนคันนั้น
มาเขาปั๊มลมรอแล้วไปพี่ไป เอาเชิญ
ไหนคันไหน ไปคันไหน
ไหนตู้แอร์ครับตู้แอร์แหม
ตู้แอร์มันบีบยังไง
ไม่เดี๋ยว
สี่ทางเดียว
ตู้แอร์ดึงเนี่ย
ลมมันไม่มี
ไหนเจ้าของรถลบอยู่มุมมัน
ไหน คันไหนอยู่
โอ้เขามีถังลมอยู่เขาบอกว่ามีถังลมอยู่โอ้ยนึกว่าให้ไปสับแต่
เดี๋ยวก็สนุกสนานกันไปครับ
สุดยอดสุดยอด
พี่ สามชาให้หน่อยครับ สามชาให้หน่อย สามชาเป็นเปล่า ไอ้สามชาหน่อยดิ
เอามือ
อ้าวอย่านะพี่เขาจัดให้นะพี่
สามชาเป็นเปล่า
เอาแล้ว <laughs> เป็นไง
แล้วเราก็
แล้วเราก็เดินบ่
เหมือนวุ่นวายอ่ะทีมงานเราอ่ะใช่ไหมเหมือนวุ่นวาย
วุ่นวายทั้งงานบ่
ใช่วุ่นวายเฉพาะทีมงานเรานะเนี่ย คนอื่นเขานั่งอยู่บนโต๊ะเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย แปลกมาก
ตอนนี้เขานิ่งอยู่
ใช่
หาเป้าหมายอยู่หาเป้าหมายก่อน
หาเป้าหมาย นู้นต้องให้คันนั้นเปิด
เสียเอก เดี๋ยว อย่านะเขาบอกอย่านะอย่ามาฝั่งนี้นะ
ทำไม
เสียเอก มีร่มป่ะเนี่ย
ลมมีครับ
ซับเลยวะ
เห็นว่าเป็นนี่แล้ว
ฮะจะให้ลูกพี่เขาขึ้นไปซับ มั่นใจป่ะ
ว้าวหลวงพี่เนี่ยครับ
เดี๋ยวถามก่อนวันนี้บัดดีกี่รอบแล้วนี่
จำอะไรจำอะไร
จำอะไรจำอะไรไปไหนมาดีมานั่นเนาะ
เจอกันสวัสดีครับ
มีรถไถห้างกันแต่จะไงลงมา ไถห้างกันแต่จะไงลงมา
ห้าง
กันทางลงมา
ห่างเนี่ย
สายคันเร่งขาด สายคันเร่งขาด
กันได้คันเร่งมาหลุดจากกับมาลง ล็อกกันนั่นล็อกแล้ว
สมชื่อวะเดี๋ยวมันไล่ย่นวะ
เจนี่
โอ้ สมชื่อเอียวบรรลัยยนต์ พอเราไปกวนรถเสร็จเราก็จะมากวนคนครับต่อไป
เสียนุ่งปันไฟเลยป่ะครับ
ฮะ
เสียนุ่งปันไฟป่ะครับ
อ่านปันล่ม
พี่ตี สับสนนะเนี่ย
โอเคครับเมื่อกี้ก็เป็นจังหวะมันๆนะครับของเอี่ยวลั่นทุ่งไปไหนแล้ว โอ้นี่ ลาไปก่อนครับ